ท่านที่มาแล้วนะครับ ก็ขณะนี้เวลาเหลือประมาณอีกยี่สิบนาทีกว่าก็จะถึงเวลาเปิดงานแล้ว ก็ขอเชิญออกนะครับเพราะวันนี้เป็นวันมงคลนะครับเว้นไว้สองแถวด้านหน้า สำหรับผู้ที่จะมา ทำพิธีขอ เออสายกี้เนี่ย สายกี้ ตอนนี้ คนที่มาไม่ครบผู้พิการเลย มานั่งแต่ให้
วันนี้นะครับท่าน ธรรมรงค์พงษ์วัดใหม่นะครับท่านนายอำเภอเมืองปัตตานีนะครับ ก็ รับนะครับ เทิดไทยองค์ราชันนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับเมื่อเสร็จจากการร้องเพลงสดุดีมหาราชานะครับก็ ทางกำนันจะกล่าว
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายธรรมรงค์พงษ์วัดใหม่ นายอำเภอเมืองปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการ และประชาชนตำบลบาราโหม อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ขอพระราชทานพระราชานุญาต นำข้าราชการและประชาชนณบริเวณพิธีแห่งนี้ กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายธรรมรงค์พงษ์วัดใหม่ ขออำนาจและอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขออำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ได้โปรดอภิบาลบันดาลดล
ได้โปรดอภิบาลบันดาลดล
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
จงทรงพระเจริญ
จงทรงพระเจริญ
ด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ
ด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด
มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า
ของเหล่าพระสงฆ์นิกร
ของเหล่าพระสงฆ์นิกร
ตราบจิรัติการเทิน
ตราบจิรัติการเทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยะฟกาฮูกอล อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข จงมีแก่ทุกท่าน เรียน นายอำเภอเมืองปัตตานี ประธานในพิธีที่เคารพ กับผม นายอุเซนบินนูรุดดีน กำนันตำบลบาราโหม ขอเรียนชี้แจงวัตถุประสงค์ การจัดงานชุมชนสัมพันธ์พหุวัฒนธรรมเทิดไท้องค์ราชาดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริม ความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง เพื่อส่งเสริม อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีและการละเล่นพื้นบ้านของชุมชน สาม เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันของชุมชนสองฤาษี ตามแนวทางพหุวัฒนธรรม สี่ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจการมีส่วนร่วมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชน และเจ้าหน้าที่ของรัฐ กิจกรรมในงานมีดังนี้ หนึ่ง การแสดงความจงรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง การแสดงศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น และชนหมู่บ้าน สาม การร้องเพลงเกี่ยวกับบุญคุณบิดามารดาของเยาวชนไทยพุทธไทยมุสลิม การจัดงานครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชน ทุกคนในตำบลบาราโหม และเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการในพื้นที่ทุกภาคส่วน โอกาสนี้กระผม ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาทและเปิดงานชุมชนสัมพันธ์พหุวัฒนธรรมเทิดไท้
ผู้แทนกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสมาชิกสภา ท่านผู้นำศาสนา ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบล ท่านผู้บังคับกองร้อย ท่านตัวแทนเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองปัตตานี ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านปาเระคณะครูอาจารย์ พี่น้อง ประชาชนชาวตำบลบาระหง ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานชุมชน สัมพันธ์พหุวัฒนธรรม เทิดไท้องค์ราชันในวันนี้ ต้องขอขอบคุณ ทางกรมน ร่วมกับ ชุมชน สถานศึกษา ผู้นำ ท้องท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนา ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ดีๆในวันนี้นะครับเพื่อ พี่น้องประชาชนบ้านบาระหง ทั้งตำบลนะครับตำบลบาระหง แล้วก็มีอาจจะมีพี่น้องใกล้เคียงนะครับมาร่วมกิจกรรม ชุมชนสัมพันธ์ นะครับชื่อบอกว่าชุมชนสัมพันธ์ กิจกรรมเป็นการสร้างความสัมพันธ์สร้างความรู้สึก ที่ดีต่อกัน ของคนในชุมชน พหุวัฒนธรรม นะครับชุมชนบาราโหมเป็นชุมชนที่มี วัฒนธรรมหลากหลาย มีพี่น้อง ที่นับถือศาสนาทั้ง พุทธมุสลิมนะครับอยู่ร่วมกัน เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีของ พี่น้อง ในศาสนิกเดียวกัน คือนับถือศาสนาเดียวกัน กับพี่น้องที่นับถือ ศาสนาต่างกัน สิ่งเหล่านี้นะครับผมว่าเป็นค่าเป็นคุณค่าของสังคม ที่หล่อหลอมความสัมพันธ์มาช้านานแล้ว สังคมในโลกนี้นะครับทุกประเทศ เหมือนกันหมด คือไม่มีใครไม่มีชุมชนไหนไม่มีเชื้อชาติไหน ไม่มีศาสนิกไหนที่ อยู่โดดเดี่ยว แม้กระทั่ง หลักธรรมคำสอน ของเอกของอัลเลาะห์ ของศาสดามูฮัมหมัดนะครับ ก็ยังกล่าวไว้เหมือนกันนะครับในเรื่องของ การอยู่ร่วมกันใน คนต่างศาสนิก ต่างเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันในพหุสังคมแบบนี้มีมาช้านานตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้ว ครับหลายพันปี แม้กระทั่ง ประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของ ศาสนาอิสลามนะครับก็คือ ซาอุดิอาระเบีย ก็ยังมีคนที่นับถือศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธศาสนาฮินดูมีหมดเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีประเทศไหนในโลกนี้นะครับที่จะมีคน กลุ่มเดียวล้วนๆ ทุกชุมชนทุกศาสนาทุกประเทศ ย่อมมี ความแตกต่าง ทางด้านวัฒนธรรม ทางด้านความคิดความเชื่อทั้งนั้นนะครับ และการอยู่ร่วมกันแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการอยู่ร่วมกันแบบมีสีสัน มีคุณค่า มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเป็นความน่ารักของสังคม ท่านเปรียบเหมือนดอกไม้ครับท่านดูดอกไม้ที่วางแจแจกัน เบื้องหน้าของท่านพันเอกพระคินนะครับ ดูดอกไม้บนศีรษะของของท่านที่ใส่ไว้บนผมนะครับ ถ้ามีดอกไม้สีเดียว ดอกไม้ชนิดเดียว ล้วนๆมันจะขาดความน่ารักความสวยงามความมีสีสัน แต่ถ้าเป็นดอกไม้หลากสี อยู่ในแจกันเดียวกัน มันจะส่งเสริมซึ่งกันและกันให้มีความสวยงาม สดชื่น น่ามอง ใครเห็นใครพบก็จะชื่นชม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเห็นภาพ เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลาย เป็นสังคมที่ น่ารัก เป็นสังคมที่มีความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาซึ่งบรรพบุรุษของเรา ปู่ย่าตาทวดมาตั้งแต่สมัยหลายชั่วโคตรอายุคน เราอยู่ร่วมกันมาแบบนี้ คนที่มีอายุมากๆนะครับผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเคยเห็น กิจกรรม ที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันซึ่งกันและกันมายาวนาน ยุคหลังๆเนี่ยมันแข่งขันกันสูง เศรษฐกิจรัดตัวคนเยอะขึ้นงานน้อยลง ต่างคนต่างก็ทำงานหาเช้ากินค่ำ ปากกัดตีนถีบ มันก็เลยขาด ขาดสิ่งเหล่านี้ไป นะครับ สมัยก่อนเรามีคำว่าลงแขกช่วยเหลือกันนะครับเวลาไปดำนาก็ ช่วยกัน ไปเกี่ยวข้าวก็ช่วยกัน นานี้เสร็จของเจ้านี้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีกเจ้านะครับลงไปทำร่วมกัน เมื่อก่อนเราก่อสร้างบ้านหลังนึงนะครับ ไม่ต้องจ้าง ช่วยกันคนละไม้คนละมือหาไม้ไม่คนละรุ่นสองรุ่น คนละแผ่นสองแผ่น แล้วก็มา สร้างบ้านสองวันหนึ่งวันสองวันเสร็จครับบ้านหนึ่งหลัง เจ้าของบ้านก็ แกงเป็ดแกงไก่ ทำกับข้าว หุงข้าวต้มข้าวเหนียว กินกัน ก็เรียกว่าลงแรงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความผูกพันเหล่านี้ครับความน่ารักเหล่านี้ มัน หายไปในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะ ให้ข้อคิดฝากพี่น้องชาวบ้านตำบลบาราโหมทั้ง สามหมู่บ้าน ความ รู้รักสามัคคีความสัมพันธ์ความปรองดอง ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เป็นคุณค่าของสังคมที่บรรพบุรุษสร้างสมเอาไว้ เราช่วยกัน ช่วยกันรักษาสิ่งเหล่านี้คุณค่าเหล่านี้เอาไว้ยาวนานที่สุด นะครับ กอดคอช่วยเหลือ ดูแลห่วงใยซึ่งกันและกัน มีอะไรที่ เดือดร้อน เพื่อนบ้านเดือด เดือดร้อนร้อนใจ ก็ เป็นธุระ ช่วยแก้ปัญหาช่วยให้คำแนะนำช่วยทำการตักเตือนซึ่งกันและกัน เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับ บ้านเราในขณะนี้เราต้องการความ ปรองดองความสามัคคีปรองดอง นโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ประกาศเป็นเรื่องแรกเลย คือการสร้างความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ นั้นคนบ้านเรานะครับเราเอาครอบครัวเป็นตัวตั้ง เราเริ่มสร้างความรักความสามัคคีปรองดองขึ้นในครอบครัว ไม่ทะเลาะกันไม่แตกแยกกัน ขยายออกมาที่หมู่บ้านของเราในชุมชนของเรา ใครที่ไม่ค่อยถูกกันทะเลาะกันไม่พูดกัน หันมาจับมือกัน หันมา ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พูดคุยกัน เหมือนเดิม คน ต่างหมู่บ้านในตำบลเดียวกัน ก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันกัน ก็จะขยายผลขึ้นมาถึงระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศเรา ทุกคนเกิดมา เกิดมาเพื่อ ดำรงชีวิตอยู่ชั่วขณะหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องล้มหายตายจาก ผืนแผ่นดินแห่งนี้ไม่มีใครเอาไปไหนได้ ผืนแผ่นดิน ดินทุกก้อน ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหน แล้วทำไมเราต้องมาทะเลาะมาแย่งชิง บางครั้งนะครับญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันสวนยางติดกัน ปลูกยางล้ำเข้าไป ถางหญ้าล้ำที่ดิน ทะเลาะกันไม่พูดกันมาหลายปี ล้มหายตายจากลูกหลานทะเลาะกันก่อน แค่ ทะเลาะแย่งชิงแนวเขตที่ดินนิดเดียว ถามว่ามันได้อะไรขึ้นมา เพราะเมื่อตายไปที่ดินนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับ แต่คนเราตายไปเรื่อยๆ เรื่องนี้นะครับฝาก เราช่วยคิดและ สร้าง ความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นให้ได้ ท่าน คงจะเคยได้ยินบ่อยๆครั้ง ที่ คำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเอาไว้ให้กับปวงชนชาวไทยเรา คำว่ารู้รักสามัคคี ครับพูดกันตลอดนะครับรู้รักสามัคคี เด็กนักเรียนก็รู้จักคำนี้เพราะครูพูดให้ฟังบ่อยรู้รักสามัคคี แต่ถ้าเราแค่พูด ไม่ทำความรักมันไม่เกิดความสามัคคีก็ไม่เกิด ความสงบร่มเย็น มันก็เกิดไม่ได้ในชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเราสร้างความรักความสามัคคีขึ้นในครอบครัวก่อนนะครับรักพ่อรักแม่รักสามีรักภรรยารักลูก รักเครือญาติและก็รักคนในสังคมเรา รักคนในหมู่บ้านเรารักคนในตำบลเรา ถ้าทำอย่างนี้ได้ เริ่มนับหนึ่ง แล้วมันจะมีสองสามสี่ไปเรื่อยๆนะครับ บ้านเมืองแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับให้กับพี่น้องชาวตำบลบาราโหม ในกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์พหุวัฒนธรรมเทิดไท้องค์ราชา เราทำความดีนี้ เพื่อ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ที่มี คุณคุณที่มี พระคุณต่อผืนแผ่นดินประเทศไทย มีพระคุณต่อพวกเราพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเหน็ดเหนื่อย พระวรกายมาช้านาน เพื่อ ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมเรา ให้คนไทยเรา ได้มีความสุข ทุก หย่อมยาก ไม่ว่าจะกันดารเพียงใด พระองค์ท่านเสด็จถึง ทั่วถึงนะครับเกือบทุกหมู่บ้าน ขณะนี้ถึงแม้ว่า สุขภาพของพระองค์ท่าน ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่ทุกวินาที พระองค์ท่านยังคิดถึง พระสงฆ์นิกร ของพระองค์ อยากจะเห็นคนไทยสามัคคี อยากจะเห็นคนไทยมี ความเป็นอยู่ที่ดี มีสุขภาพ ขอบคุณหน่วยกำลังทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ ผู้นำศาสนาพี่น้องประชาชน ที่สนับสนุนกิจกรรม และก็ให้ความร่วมมือกับกิจกรรม วันนี้ด้วยดี จนทุกอย่างสำเร็จ สมความประสงค์ของพวกเรา เหลืออย่างเดียวที่เราต้องทำก็คือการกลับบ้าน สร้างความรักความสามัคคีช่วยเหลือแบ่งปัน สร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้น ในพื้นที่ของเรา หมู่บ้านตำบลของเราต้องไม่มีลูกหลานเสพยาเสพติด วันนี้ถ้ายังมีใครเสพยาเสพติดอยู่นะครับวันที่สามกันยายนนะครับอำเภอจัดค่ายบำบัดยาเสพติด ขอให้ผู้เสพยาเสพติดทุกคนของตำบลบาระหงไปร่วมกัน นะครับ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ ผมขออนุญาตร่วมกับผู้มีเกียรติทุกท่าน เปิดงาน ชุมชนสัมพันธ์พหุวัฒนธรรมเทิดไท้องค์ราชัน ของตำบลบาระหงณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ